สำนักงานขนส่งจังหวัดนครศรีธรรมราช ขอนำเสนอผลการดำเนินงานด้านการส่งเสริม คุณธรรม จริยธรรม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 โดยการนำของนางพศมนเจตคลองสุข ขนส่งจังหวัดนครศรีธรรมราช ให้มีการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม 5 ด้านประกอบด้วย พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู ขอนำเสนอกิจกรรมส่วนหนึ่งที่ได้ปฏิบัติเมื่อปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ดังนี้ มีกิจกรรมน้อมนำพระบรมราโชวาทมาปรับใช้ในการทำงานในการประชุมสำนักงานเป็นประจำทุกเดือน จัดกิจกรรมถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และพลังของแผ่นดิน เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 จัดกิจกรรมวันพระราชทานธงชาติไทย เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เข้าร่วมกิจกรรมสมโภชหรับ รับงานประเพณีบุญสารทเดือน 10 เข้าร่วมกิจกรรมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาบูชาพระบรมธาตุ การแสดงพระธรรมเทศนาจุดเทียนเดินสมาธิรอบองค์พระบรมธาตุ และกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีบูชาพระบรมธาตุ ณ บริเวณลานโพธิ์ วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดนครศรีธรรมราช เข้าร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรในหลาย ๆ โอกาสตลอดปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 มีการดำเนินการตามนโยบาย No Gift Policy มีกิจกรรมปลูกผักสวนครัวที่ไร้สารพิษ ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้ผู้บริโภคมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ลดค่าใช้จ่าย ลดความเสี่ยงจากสารเคมีสะสมในร่างกาย ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ